นี่คือความ นี่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งเมืองศรีสะเกษ มเหสักหลักเมือง องค์พระแม่เจ้า องค์พระแม่เกศ และองค์ปู่ศรี นี่คือพระหลักเมืองค่ะ ที่มีความสำคัญยิ่ง และก็เป็นจุดศูนย์รวม แห่งความศรัทธาของผู้คนในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ บ่ว่าสิเป็นหลายๆท่านมาขอพร แล้วมีความสำเร็จ วันนี้ขอให้ทุกท่านพิมพ์สาธุนะคะ เพื่อขอพรอันประเสริฐแบ่งเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน เรื่องสุขภาพพลานามัย ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอเจ้าพ่อศรีและเจ้าแม่เกศ ประทานความสำเร็จและประทานความเจริญรุ่งเรือง บ่ว่าสิเป็นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน ขอให้สำเริงสำราญ และเบิกบานในทุกประการ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม สาธุ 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 ทุกท่านสาธุรับพรอันประเสริฐเด้อค่ะ จากองค์พระหลักเมืองแห่งศรีสะเกษสาธุค่ะ นี่คือความ นี่คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แห่งเมืองศรีสะเกษ มเหสักหลักเมือง องค์พระแม่เจ้า องค์พระแม่เกศ และองค์ปู่ศรี นี่คือพระหลักเมืองค่ะ ที่มีความสำคัญยิ่ง และก็เป็นจุดศูนย์รวม แห่งความศรัทธาของผู้คนในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ บ่ว่าสิเป็นหลายๆท่านมาขอพร แล้วมีความสำเร็จ วันนี้ขอให้ทุกท่านพิมพ์สาธุนะคะ เพื่อขอพรอันประเสริฐแบ่งเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน เรื่องสุขภาพพลานามัย ขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอเจ้าพ่อศรีและเจ้าแม่เกศ ประทานความสำเร็จและประทานความเจริญรุ่งเรือง บ่ว่าสิเป็นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน ขอให้สำเริงสำราญ และเบิกบานในทุกประการ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม สาธุ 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 ทุกท่านสาธุรับพรอันประเสริฐเด้อค่ะ จากองค์พระหลักเมืองแห่งศรีสะเกษสาธุค่ะ